สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราลองไปทำสี F-22 Raptor กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นงานโฟม EPP นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นโฟมเหนียว ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาลอกสีก่อนเลยนะครับ ผมลองขัดแล้วนะครับ มันไม่ออก พอดีก็เลยทำตามเพื่อนๆพี่ๆก็เลยมีแนะนำกันมาหลายเจ้านะครับ นี่แต่ผมก็ลองวิธีนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ทีแรกก็กะว่าจะไม่ลอกนะครับ แต่ดูแล้วถ้าไม่ลอกเนี่ยสีที่ทำใหม่ก็น่าจะลอกตามมาครับ ตัวนี้เป็นสีพ่นนะครับ สีแดงนี่เป็นสีพ่น อ๋อ น่าจะอยู่ที่ยี่ห้อด้วยนะครับ อยู่ที่เกรด แต่อันนี้รู้สึกว่าจะร่อนนะครับ ก็เลยอยากต้องการที่จะเปลี่ยนใหม่ ใช้ OBP นะครับ ใช้ OBP แปะเข้าไปเลยครับ แปะแล้วก็ลอกลอกลอกกระตุกกระตุก บางจุดที่หนาๆก็จะลอกออกมาเป็นแผ่นกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ลำนี้เป็นเนื้อโฟม EPP นะครับ เป็นโฟม ขึ้นรูปนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กาวร้อนได้นะครับ พอดีไปเจอสีมาครับ ไปเจอสีที่ เพื่อนแนะนำมาว่าสามารถทากับโฟมได้ เป็นสีกระป๋อง ก็เลยว่าอยากจะลองเปลี่ยนงบประหยัดนะครับ อยากลองเปลี่ยนสีใหม่แบบงบประหยัดเราก็หาเครื่องมือเท่าที่เราพอจะหาได้นะครับ พอลอกออกเสร็จแล้ว ทีนี้ก็น่าจะต้อง ไปลองขัดนะครับ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนการเริ่มขัดนะครับ ขั้นตอนการเริ่มขัดก็มีพี่ๆในกลุ่มเขาก็แนะนำมาว่า ถ้าขัดน้ำก็จะมีเนื้อโฟมที่ละเอียดกว่านะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ เบอร์กระดาษทรายเป็นเบอร์ 320 นะครับ กระดาษทรายขัดเหล็ก 320 แล้วก็ใช้น้ำขัด แต่ก็เรียบจริงนะครับ เรียบจริง ขัดออกมาเรียบเลยแหละ แล้วก็ขัดง่ายนะครับ ค่อยๆขัดไปจุดไหนไม่ออกก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็ไม่ออกก็ปล่อยครับ เดี๋ยวเอาไว้ทาทับแล้วกันครับ นะครับ ค่อยๆขัด ค่อยๆถูตรงไหนที่บุบที่พังที่เราเคยมีปัญหาก็โป๊ได้นะครับ สีโป๊บ้านเราก็ได้ เอาละครับ นี่นะครับ ก็เป็นสีที่แนะนำกันมานะครับ ราคาไม่แพงครับ นี่กระป๋องละ25 บาทนะครับ มีโทนสีนี่ก็เราก็ลองกันก่อนเลยครับ ลองจากโฟมแผ่น โฟมแผ่นก็ไม่ละลายนะครับ ลองทาโฟมแผ่นดู โฟมแผ่น 5 มิล 3 มิลแล้วนะครับ แล้วก็ลองทาโฟมปอน โฟมปอนต้องทาเบาๆนะครับ นะครับ ลองก่อน เพื่อที่จะทดลองจริง อันนี้เป็นสเปรย์สำหรับพ่นนะครับ พอดีพี่ๆเขาแนะนำมานะครับ ตอนที่ผมโพสต์ถามปัญหาเรื่องสีอยากจะลองทำสีบ้าง เป็นงานสีนะครับ ลองหาซื้อกันได้นะครับ นี่หลังจากเราขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ตากแดดให้แห้ง 1 คืนเลย พอเราขัดช่วงเย็นสีกระป๋องแล้วก็เตรียมมานะครับแล้วก็ผสมนะครับก็จะซื้อเป็นสีบอล กับสีดำมา สีบอลซื้อมา2กระป๋องเลยแล้วก็สีดำมาเพื่ออะไร <laughs> เพื่อที่เราจะต้องผสมสีให้ได้กับค่อนข้างที่จะสเกลมากขึ้นนะครับ พู่กันผมก็หาเป็นฟองน้ำมาตัดเอานะครับถ้าเป็นแปรงผมกลัวจะเป็นลายขนแปรง แล้วก็ค่อยๆจุ่มไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับสีนี้ทาสดๆไปได้เลยนะครับยี่ห้อนี้นะครับต้องดูยี่ห้อดีครับสีน้ำมันบางรุ่นกัดโฟมนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าไม่กัดนะครับขนาดโฟมแผ่น5 มิลก็ยังไม่กัดนะครับ แล้วก็ทาการใช้ฟองน้ำนี่นุ่มๆยิ่งนุ่มยิ่งเรียบนะครับคือเรา ก็ จับหาอุปกรณ์ที่แบบสะดวกสำหรับเรานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกาพ่นก็น่าจะโอเคนะครับเป็นกาพ่น กระป๋องเล็กกระป๋องละ25 บาทนะครับที่ผมซื้อมานะ ผมเห็นว่า ทาโฟมแล้วไม่กัดนะครับ แล้วก็ค่อยๆทาค่อยๆเก็บงาน บางจุดนี้สงสัยต้องใช้แปรงแล้วนะครับบางจุดเข้าไม่ได้ การผสมสีก็ยังถือว่ามันยังไม่เป๊ะนะครับพอทาออกมาเสร็จรู้สึกว่าสีจะอ่อนกว่าของจริง เราก็ผสมสูตรมั่วๆนะครับ แต่สีแห้งไวนะครับยอมรับว่าแห้งไวรอบแรกจะแห้งไวเฉพาะสีบอลนะครับสีดำที่ผมซื้อมาด้วยกันจะเหนียวๆหน่อย รองพื้นครับรองพื้นนี่จะลมไปเลยให้ทั่วลำเลยครับ รองพื้นชโลมทั่วลำไปเลยนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่างานโฟม5 มิลก็ใช้ได้นะครับ แต่งานทำสีที่ไม่เหมาะกับโฟม5 มิลโฟมปอนบ้านเราก็น่าจะเป็นที่ ถ้าทำสีก็จะไม่ค่อยมีความแข็งแรงจะเปราะบาง แต่ถ้าเราเคลือบ OPP ก็จะมีน้ำหนักเบาแล้วก็โฟมจะเหนียวขึ้น พอทำสีเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมการลงลายนะครับลงลายนี่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับพอดีรีบนะครับเราก็ใช้กระดาษแข็งวาดลายแล้วมาเทียบดูก่อนนะครับแล้วก็มาแปะพอมาแปะเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับ พู่กันฟองน้ำ ก็เอามาระบายนะครับดู ชุดยังกะ ช่างศิลป์เลยครับพู่กันมีหลายประเภทหลายแบบเหลือเกินครับ นี่ ใช้พู่กันประดิษฐ์เองนะครับจิ้มทาเลยนะครับ ทีนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับงานทำสี เดี๋ยวสีแห้งดีๆต่อไปเราก็จะมาลองประกอบชุดไฟ test บินกันแล้วนะครับแหมดูสเกลมากขึ้นเลยนะครับแต่ไม่ค่อยเนียนเรื่องลายครับ ลายสี แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับงบประหยัด ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ